ในปี 2566 นี้ โรงพยาบาลหริภุญชัยเมโมเรียลสามารถรับผู้ประกันตนได้ถึง 100,000 คน มาเปลี่ยนประกันสังคมเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่หริภุญชัยเมโมเรียล สามารถรักษาได้ที่โรงพยาบาลหริภุญชัยราม และสามารถส่งต่อไปที่โรงพยาบาลลานนาได้ด้วยค่ะ ประกันตนสามารถเปลี่ยนสิทธิ์ได้ 4 ช่องทางได้แก่ 1. ทางเว็บไซต์ www.sso.go.th 2. ทางแอปพลิเคชัน SSO Connect 3. ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศไทย และทาง LINE @Official SSO ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2565 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2566 เพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 053 581 111 หรือสอบถามได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลหริภุญชัยราม มาเป็นผู้ประกันตนโรงพยาบาลหริภุญชัยด้วยกันนะคะ คนหริเราเอาใจใส่คุณ